สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะพี่น้อง
บ กินข้าวเดินทางครับพี่น้องกินข้าวน้องกันครับจ้ำแจ่วที่แมวให้ครับปิ้งไก่ย่าง
เออ <laughs>
บ่กล้าจอดกินพี่น้อง
พ่อกล้าจอดกินน้ำทาง
ครับ บ่กล้าจอด
ย้ายหอเข่าให้
อืม
ย่านลูกกันย่านลูกหิวเข่า
อืม
ใครจะไปจอดนี่น้ำทางก็ย่านปะนะ ย้ายหอเข่าให้พ่อเมื่อเช้านี่ ห่อเข่าก็ปิ้งไก่แม่ก่อยห่อเข่าก็ปิ้งไก่กระปุกแก้ว กระปุกแก้วพี่น้องอีพ่ออีพ่อเอาเอาแก้วให้
เดี๋ยว ออกเดินทางครับพี่น้อง
กินข้าวน้ำทาง
มันสิคำ มันมันมันสิมันอย่ามันอย่ามันเกินสี่ทุ่ม
แม่น พากันมาเอารถพี่น้องมาเอารถ เมื่อเช้านี่กินข้าวอยู่น้ำทาง มื้อข้าวกินข้าวอยู่เฮียนยาย กินแล้วเราก็ขึ้นรถกลับ
ไปไปพี่น้องว่ารถเข้า
คอยมา รถหกล้อ เอามาไว้แต่
แกจักรยาน
แกจักรยานบัดกลับ ตอนนี้ ตอนนี้ฮอดใส่เราว่าฮอดยะโสแล้วล่ะออกจาก
จะเขาข้ามเกินเจ้าแล้ว
ออกจากยะโสสิเขาค้ำเกินแก้วแล้วพี่น้องเอ้ย อาจารย์ใต้หิวเขามื้อเช้าอาจารย์ใต้บ่ได้ปั่นกินน้ำแต่แม่ลำเผาปั่นกินน้ำยาอยู่น้อยนึง เอออาจารย์ใต้ย่าน
จัดมาทันเวลา
ย่านเจ้าของบ่ทันเวลาย่านเจ้าของขับรถเราเราขับรถบ่เร็วเนาะ ขับรถบ่เร็วโอ้ยมือบ่เที่ยงเลยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
จำเขาเนี่ยไหม
โอ้ จำ
โอ้จำเขา
จำเขา จำ
จำไปอ่ะ
จำแก้วให้
ครับบอกไงตาที่ว่า
โอ้ย ป้อนเขากับน้ำทางพี่น้องเอ้ยเบิ่งคำเขาอาจารย์ใต้
บรรยากาศเก่าๆกลับมาอีกแล้วพี่น้อง สมัยขับรถที่ลุงที่ว่ากินของน้ำทางเดี๋ยวนะครับงานเฝ้า
ได้เอา
<laughs> ไอพี่น้องเขาอีสานซื้อดอก
ป้อนเขา <laughs> จำเจียวกับปิ้งไก่ บอกว่าจอดกินจอดกินรถเท่าจันดอกจอดกินอยู่เพิ่นก็บ่จอดป้อนกับน้ำทางรถพะนะ มันสินานฮอดเพิ่นว่า เขาบ่อยากเขาบ่อยากอยู่หนทาง จนว่าโดนอยากกลับฮอดบ้านเร็วๆพี่น้องอยากกลับฮอดบ้านเร็วๆแล้วจะเป็นฟ้าเป็นฝนก็จะมันเหตุการณ์บ่ปกติเนาะคือบ้านล่ะ
เขาจะเป็นฟ้าเป็นฝน เพราะว่า บ่จัดตายก็แม่ลำเขาเคยพอแล้ว
กลับฮอดบ้านเร็วที่สุด ได้
จะพอฝนน้ำทางแล้วโอ้ยมือเดียวเลยพี่น้องเลยนี่ถนนเส้นนี้ละ
เพราะได้เอาขากล่องใหญ่มามันจังเทียง ถ้านี่ขากล่องด้วยนี่เป็นขาหน่อย
เอา เก็บไปมาตั้งกันไอ้ใต้อยู่ทางนราธิวาสโทรมาหาดิ
โอ้ไอ้ต้นพเนจรคนพเนจร
เออขอบคุณนะขอบคุณไอ้ต้น
เราโทรมาหาเอาเครื่องของจักรยานนี่ล่ะแล้วว่า ผมผมเป็นคนปุลาทั้งบุรีรัมย์ทั้งศรีสะเกษบุรีรัมย์มาปุลาแต่ว่ามาเป็นทหารพรานอยู่นราธิวาสเพิ่นว่า
ครับเอาเนี่ย
อยากกันโอ้ย จำเขาให้แน่บ่นะ โอ้ยหนว จำกินเองก็บ่จำเด้อนี่พี่น้อง โอ้ยจำ ก้อนประเดกให้ความพี่น้องมึงดูล่ะ ฮะ
ไปเรื่อยๆไปซ่าไปซ่าดีกว่าเฮาจอด
ไปเรื่อยๆ
เออ
ไปซ่าดีกว่าเขาจอดพะนะพุ่นน่ะเขาวนค้ำบักไง เห็นอาจารย์ใต้พ่อพี่น้องเป็นเหลี่ยมๆในจังน้อยดอกเนาะเป็นเหลี่ยมๆในจังน้อย ไปฮอด อยู่ไอ้เราอยู่นั่นนะว่าที่ว่าเราว่าเราอยากร่วมโครงการจักรยานน้ำเพิ่นว่า
ขอบคุณหายใจแล้ว
ไอ้ใส่ทั้งไอ้ต้นพเนคนพเนจรแล้วก็เลยว่าสิ เดี๋ยวนี้ทางทางทางโรงเรียนเพิ่นเปิด โรงเรียนมันก็เลื่อนไปเป็นเดือนกรกฎา คือหมอลำ เฮาก็สิคือกันเนาะจักว่าสิได้ลำยามใดแต่แต่ขนาดอัน ทางอันโรงเรียนมันก็ยังเลื่อนกันการเปิดไป เอาเป็นว่าโรงเรียนเปิดยามใด เฮาเอาให้เด็กน้อยยามนั้นถือเป็นของขวัญให้เด็กน้อยพร้อม
ว่านว่านพี่เล็กก็โทรมาอยู่ว่านคุยกับพี่เล็กอยู่
ไอ้เราก็เลยว่าเราสิโอนให้ สิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้เราสิโอนให้พันหนึ่ง แล้วก็เดือนต่อไปเราก็สิโอนให้พันหนึ่งเดือนต่อไปเราก็สิโอนพันหนึ่งแล้วสิโอนสามพันไอ้เราว่า ไปแจ้งแล้ว
ว่า ว่า
แจ้งความประสงค์มาให้
ว่าว่าคุย
เราแจ้งความประสงค์มาให้ก่อนไว้พร้อมแล้วว่าไอ้ต้นนาราธิวาสนะคะแล้วแจ้งความมาให้พร้อมจ้ะ
อายก็ ปฏิบัติหน้าที่ก็ขอให้อายตลอดปลอดภัย
จ้ะ ปลอดภัยเด้อไอ้ชายพุ่นเราว่าต้องด้านอยู่
คุณ เนี่ยคุณมา
ตั้งด้านอันเอียงก่อน เขาเจ้าเอิ้น
ความมั่นคงความมั่นคง
ความมั่นคงตั้งด้าน
เดินทางไกลๆก็
นี่ละ
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองอ้ายไส้นะครับร่วมทำบุญ้น้ำกันนะครับ
คุ้มครองเด อปลอดภัย ปลอดภัยน้ำกัน
เมื่อวานนี้จานตายก็มีโอกาสได้คุยกับพี่เล็กอยู่ว่านนี่
ไอ้เล็กพี่ดอม
แม่นว่านนี่พี่เล็กก็ว่าเด้ออันอ้ายจะโอนให้อีกวันศุกร์ว่าซั่น
ค่ะ เออไอเล็กเราสิโอนมานี่อีกเราโอนมาเท่านึงแล้วล่ะไอ
ก็ขอบคุณไอ้เล็กเด้อขอบคุณ แม่น
เราโอนมาอีกร่วมกันไปเรื่อยๆคือ มีหลายก็ให้หลายมีน้อยก็ให้น้อยไปเรื่อยๆบ่ได้บ่บ่บ่ได้จำกัดเนาะค่ะบ่ได้จำกัด ดีให้ ดีให้ดีให้ขอบคุณไอเล็กเด้อขอบคุณไอต้นคนพเนจร
อยู่ดีมีแห้งปลอดภัยจากโรคจากภัยน้ำกันเด้อพี่น้อง
ขอบคุณอีหลานุ่มทั้งเมืองนอกคือกันที่น้องนุ่ม้
โอ
โอนมาเมื่อนั้นกะ ห้าพัน ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆตั้งไอ้ภูมิตั้งอุดรโอ้ทุกทุกคนเอฟ
ขอบคุณที่หลายทั้งชัยภูมิทั้งอุดร <laughs> ทั้งกรุงเทพ
ซี ทุกทุกทุกคนที่ความ
นะครับครับขอบคุณไอ้น้องความหักความแพง
กำลังแรงใจความหักความแพง กำลังแรงใจกับแม่ลำเภากับอาจารย์ตายผู้ทุกคนกับว่าเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเด้อแม่ลำเภาเฮ็ดไปอยู่หาลังเทียก็ตันอยู่ลังเทียจ้าเฮ็ดหยังสุพี่น้องเอาเบิ่ง
คลิปหน้าสิให้สิให้ให้พี่น้องฟังดอก
แต่ <laughs> ว่าให้ดอกมีแต่ความสุขมีแต่ความสุขให้พี่ให้น้องเฮาอยากเห็นพี่น้องเฮามีความสุขนำกันหลายๆคู่หลายๆคน
จำเขาอีกก่อน
เอาจำเขาอีกก่อนอัน
จำ จำติดไฟ
รถติด อาจารย์ใต้รถติดไฟแดงจำเขาอีกก่อนเพิ่นว่า
คำไม่ใช่หรอพี่น้องจำนี่นะ
เออคลิปนี้คลิปนี้พี่น้องเขาก็สิว่าอุ้ยไร้สาระสองเท่านี่ไร้สาระก็สร้างไร้สาระแบบน่ารักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าจิเว้าให้กำลังใจเจ้าของนำให้กำลังใจพี่น้องเขาผู้อยู่ทางไกลให้กำลังใจทุกผู้ทุกคน ทั้ง ทางไกลทั้งพี่น้องอยู่ผู้ใน เบิ่งคลิปนี้ก็ให้มีกำลังใจเด้อทุกผู้ทุกคนอยู่ภาคเหนืออีสาน
ทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่น
ภาคเหนืออีสานออกใต้สุผู้สุคนทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นทั้ง สุผู้สุคนเนาะค่ะที่ให้กับที่เขาเบิ่ง ช่องแม่ ลำเภาตะลุวันพาเพลินแม่ลำเภาอาจารย์ตายให้กำลังใจสุผู้สุคนเด้อสู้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 กับโรคโควิดสู้สู้กับโรคไวรัสที่มองบ่เห็น ให้ผ่านพ้นไปน้ำกัน จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเอาเป็นไงพ่อไก่ยิ้มไป
ว่าแล้ว
เอาหมดเลย
กำลังแซ่บเลยพี่น้อง
<laughs> เสียบแก้วแม่เพิ่นเสียบหลายแก้วอีแม่ปีเพิ่นน่ะ
ไม่ได้กินโดนแล้ว
อีแม่เอาอันปลาร้าให้ตั้งว่าถังนึงเอารถ
นะ
ให้ลูกอ่ะ โอ้ยกินหน่อยอีแม่หลายมา พ่อข้าวเดียว ทำกันก็ว่าไม่กินของง่ายนะอีแม่
ตำงูแลบลิ้นพี่น้องเลย
เออได้ที่แรกก็บ่ว่าจะมาเอารถดอก หาหาเรื่องหาเรื่องเพราะได้ว่าได้มายามย้ายซื่อๆเด้
<laughs>
แต่ว่าซั่นอสมเพิ่นก็สิบ่ให้มา คันบ่มีธุระเพิ่นก็บ่ให้มา ทั้งอสมทั้งผู้ใหญ่บ้านก็เลยว่า มื้อข่อยจะไปเอารถแต่มื้อข่อยไปในเด้อก็เลยวาจั่งซี้ล่ะหาเรื่องมาแม่พี่น้องหาเรื่องมา อยากมายามยายกับตานะเห็นแต่อยู่ในคลิปก็อยากมาเห็นเห็นข้าวนึงก็เอานะ ก็เลยเห็นแล้วเรากินข้าวน้ำเหล้าแล้วก็ได้ปลาร้าให้นึงเราก็กลับตัวบัดนี้ โอ้ยมือสั่นเลยอย่างน้อยเด้อพี่น้องเด้อ มือสั่นเลยจากน้อย เห็นอีแม่ข้าวเดียวเราก็กลับมา
ตอนนี้
เป็นกำลังใจให้กัน สองตายาย
คนตั้งนี่ตกเลยพี่น้องตั้งยโสตั้งนี่มาตกแต่ทั้งอุบลมันไม่ได้ตกเลยพี่น้อง
อ
หมู่บ้านแต่ว่าออกจากอุบลมาหมู่เช้านี่รอเฉียดในตัวเมืองเห็นเห็นน้อยน้ำอยู่หมู่บ้านนี่
ืม ค่ะ
บ้านในบกเหมือน แต่ว่าไปทั้งพิบูลบ่บ่ตกครับพี่น้องบ่ได้ตก
เออทั้งอุบลอุบลว่าในตกอยู่
ตกตกเป็นบางพื้นที่แต่ว่า
ตกเป็นบางพื้นที่เมื่อนั้นบ้านการใช้ก็ว่าตกแห้ง
แต่ว่าบ้าน ตกแห้งแล้วบ้านไม่
บ้านจันลอยก็ตกแห้ง
แต่ว่าอาจารย์ตาย
แต่ว่าบ้านจานใต้บ่ตก แม่เท่าแม่ลำพ่อเป็นแม่แรงบ่ประเดี๋ยวละ คันว่าแม่แรงกลับไปรับมันที่ก็ถือฝนตกค่ำอยู่ได้อล่ะพี่น้องเนาะ
ปั้นเขาไว้ในเมีย
เอาปั้นเขาไว้เนี่ยพะนะโอ้ยบ่ทันได้ยินแต่สิว่า
มันเหลือตัวใดปั่นไม่เบิดเลย
เอ้ยแต่บ่จงไว้กินน้ำจะค่ำเลยติ เฮ้ยแซ่บหลายเนาะนี่เนาะ
เอาแต่ละเดี๋ยวนะครับนี่ก็เศร้าซะ
บ่ได้ค่ำนี่ก็เศร้าดอกพะนะ โอ้ยเนาะบ่น่ะกินข้าวน้ำทางพี่น้อง บ่น่ะเฮ้ย บ่น่ะ บ่น่ะไก่ก็กินเบิดตัวตะแก้วมาไว้ให้แหม กิน คักกูนะ กินข้าวน้ำทางคุยกันพี่น้องพี่น้องอย่างไรพี่น้องเขาเห็นบรรยากาศซื่อๆดอก แต่ว่าก็บ่ได้ ถ่ายไปทั้งนอกดอกพี่น้องถ่ายทั้งในรถนี่แหละ พี่น้องเขาได้ ก็ได้ <laughs> กินข้าวยังแต่ว่าปิดดังกินอาจารย์ใต้ เอาหน้ากากใส่ตั้งแต่ออกจากบ้านอยู่พี่บุญ
ตีจี วิธีตีจี
ปิดตั้งตีสี่ไปฮอดขนาดไปฮอดบ้านแพงเบ้าออกจะเจียมยัง ไม่ได้กินฮอดข้าว
แอลกอฮอล์มันจะมันจะเอาจะเหน็บหู
แต่ว่าแอลกอฮอล์ก็มีเจลล้างมือ เจลล้างมือผ้าปิดดัง บ่พากันลงเด้อ น้ำระหว่างทางบ่ลงได้เด้อพี่น้อง ถ้าขนาดปวดเยี่ยวจอดได้ไหมเรามองโยข้างทางเนี่ย เอฟซีเพิ่นก็บอกเด้อว่ากันนั่นอย่าเข้าปั๊มน้ำมันเด้อกันปวดเยี่ยวกับข้างทางโดดพะนะ
ขอบคุณขอบคุณ
โอ้ยเป็นห่วงเป็นใยคักเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เห็นหน้าจากใต้ใกล้ๆ มากินข้าว
ขอบคุณพี่น้องครับเอาเดินทางไปน้ำกันพี่น้อง
เดินทางไปน้ำกัน
คลิปนี้เห็นไหมพี่น้องครับเบิ่งว่าฟ้าวหลายอีหลี
เฝ้า
ย่านฟ้าย่านฝนย่านย่านทุกอย่างครับพี่น้อง
ย่านฟ้าย่านฝนย่านฟ้าฝนชนละทามีคลิปหนึ่งก็เจ้า
เนี่ย
คอมเมนต์หนึ่งแล้วว่า มากมากหลายคำอาจารย์ตายว่าฟ้าฝนชนละทาเพิ่นว่าเป็นคำที่มวนมวนนั่นนะฟ้าฝนชนละทาบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
สุดท้ายปลายมือก็ยังพระเอกการใจแล้วว่าให้พี่น้องห้าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสู้ขู่สู้คนนะครับ
อ่ะ อ่ะ จ้ะ
พอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับเอาพอกันคลิปหน้าครับ
ค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ